สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราทำกระถาง ตัวนี้นะครับ แล้ว ใครที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการขัดผิวหน้า นะครับ ชิ้นงานของเราเนี่ยที่เป็นไม้เนี่ยโดยการ โดยการใช้เครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ เครื่องขัดตัวนี้เนี่ย เราก็จะมาทำการขัดตรงนี้ให้เรียบนะครับ พื้นฝอยที่มันเป็น พื้นฝอยอยู่ก็จะเรียบแล้วก็ นะครับ มีความสวยงามนะครับ โดยเจ้าเครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการใช้ ต่อไปนี้นะครับแล้วครูจะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับ การใช้งานก็อันดับแรกเราก็ตัดกระดาษทรายมา ให้พอดีกับหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ ความกว้างนะครับ ส่วนความยาวเนี่ย นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้เลยมานิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ ตัวหนีบตัวนี้นะครับ หนีบกระดาษ ที่ปลายทั้งสองด้านไว้ ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ นะครับ วิธีหนีบก็ง่ายๆนะครับ แค่กดออกแล้วก็คลายออกอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะอ้าออกมานะครับ นะครับ จากนั้นเราก็เอากระดาษทรายเข้าไปใส่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บเราก็หนีบไว้อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็พับลงมานะครับ ให้มันแนบ แนบกับ ตัวพื้นด้านล่างไว้ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เราก็ สอดเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็กดล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ก่อนจะขัดนะครับ งานไม้ทุกครั้งเราก็จะ ถ้ากระดาษทรายตรงนี้มันยังพอใช้งานได้เราก็ใช้ไปนะครับ แต่ถ้ามันใช้งานไม่ได้แล้วขัดมันมันลื่นแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับแล้ววิธีการตัดก็อย่างที่ครูบอกนะครับว่า หน้ากระดาษทรายให้เท่ากันกับ หน้าของเครื่องขัดนะครับ ด้านความกว้างนะครับ ส่วนความยาวก็ ให้เหลือไว้เพียงพอต่อการ หนีบล็อกไว้นะครับ ไม่ให้กระดาษทรายมันเคลื่อนที่ได้เวลาเราขัดนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีทั้งสองด้าน ฝั่งนี้หนึ่งด้านนะครับ ฝั่งด้านท้าย ฝั่งตรงด้านบนเนี่ยหนึ่งด้าน นะครับ ทีนี้ นะครับ เวลาใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ กด นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานของเราใช่ไหมครับ จากนั้น เวลา
เอาเทื่อก็บ่พอครับ
นะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็จะ นักเรียนก็จะกดตรงนี้นะครับ ครูจะกดให้ดูนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการสั่นสะเทือน ไปมาอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ครูจะลองขัดกระถาง ของเราให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง กระถางมันเล็กนะครับ มันมีน้ำหนักเบา ฉะนั้นแล้วการขัดน่าจะใช้มือเดียวขัดนะครับ ครูก็จะกดสวิตช์ตัวนี้ ปกตินะครับ ถ้าเป็นชิ้นงานที่มีน้ำหนักมากแล้วไม่มีการเคลื่อนที่ เราก็จะใช้มือตัวนี้นะครับ เป็นตัวกดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้มือข้างนี้ได้ เบาแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักกดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกดนะครับ สมมติครูครูขัดโต๊ะตัวนี้นะครับครูก็จะอย่างนี้ ครับ ครับ ก็จะมีการส่ายไปเรื่อยตามจังหวะของเครื่องนะครับ ขัดดูให้ทีดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ ถือว่าเรียบใช้ได้นะครับสำหรับ ชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานเล็กๆนะครับ ไม่ ไม่ต้อง เป็นชิ้นงาน D.I.Y. นะครับ ที่ไม่ต้อง ใช้เครื่องมือหนักมาก ก็เหมาะสำหรับ ใช้งานเล็กๆนะครับ ตัวนี้เหมาะกับชิ้นงานที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนกระดาษทรายนะครับ เราขัดหยาบไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนใส่ กระดาษทรายที่มันมีความละเอียดมากกว่านี้นะครับ เพื่อให้ชิ้นงานของเราเนี่ยเวลาขัดแล้วเนี่ยก็จะ มีผิวที่เรียบ ลื่นกว่านี้นะครับ อ่ะเรียนก็จะทำเนี่ยต้นบอนสีของเรานะครับ เป็นไงครับสวยงามนักเรียนก็จะ วางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยหิน <laughs> หาได้จากแถวนี้นะครับหิน จะใส่นะครับ หินลงไป นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรียบร้อย นะครับ